ผมมีตัวนี้แสดงว่าผมต้องใช้ soul 2ใบ อันนี้ผมมี soul 1ผมก็จะชาร์จ สัก1ใบก่อนปุ๊บ โอ้โห สวัสดีครับอยู่ช่อง Doro cardgame วันนี้ก็จะมาทำตามสัญญานะครับผมที่ได้ ให้ความสัญญาไว้กับคนในเพจก็คือว่าจะมาทำ deck อุกกาบาตให้ครับผม deck profile อุกกาบาตก็จะเป็นแนวการเล่นที่ต้องถอดอุกกาบาตจาก set order ครับผม3ใบหรือว่า5ใบผลก็จะแตกต่างกันครับผม ก็จะระเบิดบอร์ดอีกฝ่ายได้ด้วย แล้วก็ buff พลังให้ได้ด้วย ถ้าเกิดถอด5ใบก็จะสามารถ ทำให้ผล trigger ที่เราได้เช็คออกมาเป็น2เท่า เก่งมากครับ deck นี้ โหดมาก <laughs> ผมเจอบอร์ดระเบิดตลอด จะเล่นก็ต้องระวังครับในการเจอ deck นี้ครับโอเคครับผม ก็พามาดูไล่ๆกันเลยครับ เริ่มต้นที่เกรด0นะผม ถ้าเริ่มหลังก็ได้จั่วการ์ด1ใบครับผม และใบถัดมาครับเกรด1มี skill บอกว่า auto เมื่ออยู่ในสนามช่อง vanguard ดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดอุกกาบาตจากในนั้น แสดงและนำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอาขึ้นมือกี่ใบครับผม แล้วก็อีก skill ครับ Active ช่อง rear guard 1ครั้งต่อ turn ถ้า vanguard ของคุณเป็น Gravidia Neo Linker soul blast 1เลือกการ์ดอุกกาบาตจากมือคุณไม่เกิน2ใบ และนำการ์ดเหล่านั้นเข้า order zone ของคุณ อยู่ในระดับ act บวก2,000จนจบ turn นะผม ก็เป็นตัวช่วยเซตอุกกาบาตได้นะครับผม แต่ถามไหม แต่ถามว่าใส่ไหม ไม่ได้ใส่ครับ <laughs> เพราะว่า มีตัวที่แบบน่าใส่มากกว่านี้ครับ แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีครับ จริงๆอยากใส่นะ โอเค แล้วก็ต่อมาครับเป็นเกรด2ผม auto เมื่ออยู่ในลงสนามช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้าคุณมีการ์ดอุกกาบาตใน order zone soul blast 3จั่วการ์ด1ใบ และอยู่นี้ได้รับ act บวก5,000จนจบ turn นะผม ตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถจั่วหาการ์ดได้มากขึ้นครับแล้วก็เป็นตัวตี 15,000ครับผม ต่อมาเป็นตัวเกรด3ครับผม Neo Linker มี2 skill ครับ auto เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง vanguard ค้นหาการ์ดอุกกาบาตจากกองการ์ดคุณไม่เกิน2ใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้า order zone ของคุณและสับกองการ์ดครับผม ก็จะเป็นตัวช่วย ปั๊ม set order อุกกาบาตให้ได้แบบมากขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองครับผม อันนี้ก็ถ้าได้ Persona Ride ทุก turn ก็ ใช้อู้ฟู่ครับอุกกาบาต <laughs> อีก skill ครับในช่อง vanguard เมื่ออยู่นี้โจมตี counter blast 1นำการ์ดอุกกาบาต1ใบหรือมากกว่าจาก order zone ของคุณลง drop zone จนจบการต่อสู้นั้นอยู่นี้ได้รับ act บวก15,000 ถ้าเอาออก1ใบหรือมากกว่าก็ได้รับ act บวก15,000ครับผม แต่ถ้าเป็น3ใบหรือมากกว่าอยู่นี้ได้รับคีบวก1ครับผม แล้วก็ถ้า5ใบหรือมากกว่าความสามารถของ trigger จะทำงาน2ครั้งนั่นเองครับผม ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างตีแรงแล้วก็บวกคีแถมพังบอร์ดได้ด้วย trigger ออก 2 ครั้ง บางครั้งที่เราเหลือกองน้อยๆ หรือว่าเราคำนวณแล้วว่าเฮ้ยโอกาสออก trigger มันครึ่งๆเลยนะ เราจะใช้อุกกาบาต5ใบเลยก็ได้ครับผม หรือไม่ก็อีกฝ่ายบอร์ดปูบอร์ดมาเยอะแล้วก็โถมมาให้หมดเลย ก็ได้ครับผม เป็น skill ที่เก่งมากครับสำหรับ Vanguard นะครับผม อ่ะ ต่อมาพามาดู main deck กันก่อนนะครับผม main deck ก็ใส่นิวลิงเกอร์ครับผม3ใบ เอาไว้ persona ครับเต็มที่ปึ๊บ แล้วก็ตัวใหม่ครับผมจากบล็อก4ตอนแรกผมดูเป็นเหมือนคล้ายๆยุงนะ <laughs> จริงๆ น้องเป็นงูนะ ดู art ดีๆ โอเคครับ มี2 skill auto เมื่ออยู่ในลงสนามช่อง rear guard soul blast 1เลือกการ์ดอุกกาบาตจาก drop zone คุณ1ใบ นำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ order zone ของคุณ แสดงว่าเมื่ออยู่นี้ลงสนามก็สามารถชาร์จอุกกาบาตเพิ่มให้ได้อีก1ใบเลยนั่นเองครับผมก็เก่งมากครับสำหรับบล็อก4นี้ แล้วก็ skill ถัดมาครับ continue rear guard ใน turn คุณ ถ้า rear guard ของคู่แข่งถูก retire turn นี้ unit act บวก 5,000 1 ตัวบวก 5,000 แต่ถ้าโดน retire 3ใบหรือมากกว่าคิบวก1ครับผม ก็จะกลายเป็นตัวตี 18,000 2คีครับผม โหเนลลิงเกอร์ตี van ตีก็2คีแล้ว ตัวนี้ตี2คีอีก ใครที่ตกแบบ3 damage 4 damage ก็เล่นยากนะครับ เจอ deck นี้เข้าไป และเกรด2ใบถัดมา อันนี้ขออนุญาตเก็บการแสงสะท้อนกลัวปวดตากัน <laughs> อันนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ เพราะว่าเหมือนเริ่มป่วย <laughs> เหมือนใกล้จะเริ่มป่วยแล้วเลยรีบมาอัดคลิปก่อน เดี๋ยวจะไม่มีเสียงครับ อ่ะ เกรด2 continue ช่อง rear guard ในการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี ถ้าคุณมีอุกกาบาต3ใบหรือมากกว่าใน order zone ของคุณ ในขณะที่คู่แข่งจะทำการ call การ์ดลงช่องการ์ดหากไม่ call พร้อมกัน2ใบ หรือมากกว่าจะไม่สามารถ call ได้ครับผม ตัวนี้ก็เอาไว้เล่นตอนต้นเกมหรือกลางเกมครับผมที่เรายังไม่ได้ถอดอุกกาบาตแบบเต็มสูบครับผมแบบว่าถอด5ใบ5ใบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถอดแค่3ใบแล้วก็ให้เหลือใน order zone 3ใบเราก็สามารถเล่นตัวนี้ได้ครับตีเพื่อกดดันมือของเขา ถ้าเกิดว่าเขาไม่การ์ด ตอนนี้ก็จะตีเข้าทำให้ ใน turn หน้าๆของเขาครับกันเรายากขึ้น อันนี้เป็นตัวกดดันช่วงต้นเกมครับผม แต่ช่วง late game ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะว่าเราจะถอดอุกกาบาตหมดตัวเลยนั่นเอง <laughs> เพื่อปิดเกมเขาอะไรเงี้ยครับ อ่ะ อีกตัวนึงครับผม continue ครับ rear guard หรือการ์ดถ้าคุณมี set order ใน drop zone หรือว่า order zone ของคุณรวมกัน 5 ใบหรือมากกว่า อยู่ในระดับ act บวก 5,000 และ shield บวก 5,000ครับผม ก็เป็นตัวตี 15,000 แล้วก็ ไว้เซฟหรือปาช่องการ์ด 10,000 เลยครับผม อันนี้ก็ใส่ไว้ 2 ใบครับ แบ่งที่กับน้องคนนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ น้องคนนี้ก็สามารถใส่ใบนี้ 4 ใบเลยนะครับ เป็นตัวตีอีกตัวหนึ่งที่เก่งครับสำหรับเด็กอุกกาบาต ครับผม แล้วก็ เป็นของบล็อก4ครับตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะใส่ 3 ใบเลย เพราะว่าเป็นตัววนอุกกาบาตได้ skill บอกว่า Active ช่อง rear guard 1ครั้งต่อ turn soul blast 2ครับ เลือกอุกกาบาตไม่เกิน 5 ใบจาก drop zone คุณนำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้ากองแล้วก็สับกองการ์ดคุณครับผม แล้วก็จนจบ turn ถ้าเอา 1 ใบ act ตัวนี้บวก 5,000 3 ใบบวก 5,000 แล้วก็สุดท้าย 5 ใบบวก 5,000 ก็คือถ้าเกิดเอาเข้า 1 ใบบวก 5,000 แล้วก็ถ้า 3 ใบก็จะบวกเป็น 10,000 และ 5 ใบก็จะตีออก 25,000 นั่นเอง ก็เป็นตัวตีอีกตัวนึงครับที่เก่งแล้วก็สามารถวนกองได้ ตอนที่ผมเล่นกับแอดมินวันก่อน <laughs> ผมเห็นแอดมินกองจะหมดแล้ว ผมก็ใจชื้น ปรากฏว่าแอดเขาเล่นตัวนี้ผม soul blast 2แล้วก็วนอุกกาบาตเข้าไปว่าโอ้โห ก็เกมเปลี่ยนเลยครับ <laughs> ก็ต้องรีบแบบเคลียร์กลายว่าไปนั่งเคลียร์ rear guard เขาก่อน ถึงจะปิดเกมได้ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้ deck เอายากมากขึ้นครับ ยากมากเลยแหละ <laughs> และต่อมาพระเอกของเราใน deck นี้ โอ้โห เมเทโอ <laughs> อุกกาบาตครับผม มี 3 skill ครับ skill แรก Continue คุณสามารถใส่อุกกาบาตใบเนี้ยได้ 16 ใบเลย แล้วก็ skill ที่ 2 ครับผม เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ Order Zone ของคุณ คุณสามารถ soul charge ได้ และถ้าหากนำเข้าด้วย cost หรือความสามารถของ Vanguard คุณสามารถจั่วการ์ด1ใบได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น skill แยกครับผมว่าเราจะสามารถ soul charge หรือว่าจั่วก็ได้ หรือว่าจะทั้งชาร์จทั้งจั่วเลยก็ได้ หรือจะไม่ชาร์จจั่วอย่างเดียวก็ได้ครับผม เป็น skill แยกกันนะ แต่ต้องจั่วได้ต้องมาจาก skill Vanguard นะครับผม อีก skill นึงครับ auto เมื่อการ์ดนี้ถูกนำลง drop zone จาก order zone เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ retire unit นั้นครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม skill ของอุกกาบาตผมก็ใส่มาทั้งหมด 8 ใบ 4 4 8 ใบครับผมก็ใส่มา 8 ใบเลย อันนี้จริงๆก็อยากใส่มากกว่านี้ <laughs> แต่ที่แน่นเหลือเกิน deck นี้ครับผม ต่อมาก็จะเป็นอุกกาบาตใบใหม่ครับผมของบล็อก4อุกกาบาตชนโลกอันนี้ผมเรียกนะ <laughs> อุกกาบาตชนโลกมี2 skill ครับผม skill แรก Continue เมื่อคุณทำการนับจำนวนออเดอร์อุกกาบาตจาก order zone ลง drop zone เพื่อเป็นค่า call ความสามารถจาก Vanguard ของคุณ นับว่าอุกกาบาตนี้เป็น 2 ใบ แสดงว่าเรา set order 1ใบใบนี้ปุ๊บเราได้อุกกาบาต2ใบเลย และ auto ครับผม เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลง drop zone จาก order zone bind การ์ดใบนี้เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้นครับผม อันนี้ก็จะเป็นบังคับนะครับว่าสมมติเราติดไว้ที่ order zone เราถอดออกมา เราจำเป็นต้องบายไปเนี้ยออกไปเลยนะครับ จะไม่สามารถเอามาวนได้นะครับผม อันนี้ก็ใส่เต็มที่เลยครับ 4 ใบ แล้วก็เรื่องของอุกกาบาตการหยิบอุกกาบาตครับ จะเล็งที่ตรงนี้ อันนี้จะเขียนว่า set order อุกกาบาตครับผม การ์ดที่เขียนว่าเอาพวกเกี่ยวกับเอาอุกกาบาตมาเซตหรือหา อุกกาบาตมาขึ้นมืออะไรเงี้ยครับ ก็จะนับเป็นอุกกาบาตด้วยหมดเลย ก็สามารถ search ได้ชุบได้ครับผม อ่ะแล้วก็เกณฑ์หนึ่งใบธรรมะเป็น perfect guard ครับผม ถ้าเกิดมือมี 2 ใบต่ำกว่าก็สามารถใช้พิทักษ์โดยไม่ต้องทิ้งมือได้ครับผม และส่วนของ trigger ครับผม trigger ในชุดนี้ผมใส่คีหน้านี้ 4 ใบ แล้วก็ใส่คีที่มี skill 4 ใบ แต่ถ้าเราบริหารดีๆที่ผมเล่นนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ skill เข้า soul เท่าไหร่นะ ก็สามารถใส่คีธรรมดา 8 ใบได้เลย โอ้ขออภัยในแสงสะท้อน <laughs> อ่ะ ก็จะสามารถ ใส่คีปกติได้เลย ก็คือเป็นอีก art หนึ่งนะครับผม อันนี้ผมก็ใส่คี8ไปเลย หรือ บางคนที่ชอบใช้ดอ ก็จะเป็นคี6ดอ2นี้ก็ได้ครับผม หรือว่าเป็นดอ3แล้วก็ไปแย่งที่กับ front ก็ได้ อย่างเงี้ยผม แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบคี8มากกว่า เวลาตีอีกฝ่ายเขาขึ้น3 damage แล้วเราใช้ skill อุกกาบาตนะครับ ถอดอุกกาบาต3ใบ ตัวนี้คีบวก1 28,000 2คี แล้วคือเขาไม่กาดขึ้นมาเราได้เจอคีแล้วก็ เล่นเกมใหม่เขาได้เลย <laughs> ก็เป็นใบที่ ทำให้ตัวคนที่กันครับกันยากขึ้นคิดเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็ต่อมาครับเป็น front 20,000นะผม อันนี้ผมก็ใส่มา3ใบ เพราะว่า ส่วนตัวผมชอบถอดอุกกาบาต5ใบมากๆ <laughs> มันดูสะใจ แต่ถ้าเกิดเราเปิดมาได้ก็แสดงว่าแถวหน้าเราจะบวก 20,000 เลยครับผม ก็มันจะทำให้อีกฝ่ายกันยากมากขึ้น แล้วก็มี shield 20,000 ครับทำให้เรา หนาขึ้นนั่นเอง แล้วก็ over trigger ครับ1ใบ over เทาอันนี้ก็จะ มีผลต่อ deck นี้มากครับผม ถ้าเกิดได้ก็แทบจะการันตีการชนะเลยนั่นเอง ต่อมาครับเป็น heal trigger ครับผม ก็ใส่มา 4 ใบ เหมือนกันกับผม ก็เรียบร้อยครับผมสำหรับ ในส่วนของ Deck Profile เนลลิงเกอร์ผมอุกกาบาตของเรานั่นเอง ทีนี้ก็จะเป็นสาธิต แบบรวบรัดครับผม ไปเลยครับ โอเคครับ ก็จะพามาเข้าสู่ช่วงสาธิตแบบรวบรัดกันครับผม อันนี้ก็จะเข้าสู่ การ ride เกรด3ครับผม อันนี้ผมก็จะทิ้งเป็น critical ธรรมดาไปก่อนปุ๊บเพื่อ ride เกรด3ผม เนลลิงเกอร์ ทีนี้ก็ skill บอกว่าเมื่อลงสนามช่อง van สามารถเอาอุกกาบาต มาเซตได้ อันนี้ผมก็จะ ดูว่าผมจะเซตแบบไหนดี มันก็จะสามารถเซตใบนี้ 2 ใบได้ ผมก็จะจั่วการ์ด2ใบ หรือว่าจะเซตใบนี้ทำให้ผมได้ มีอุกกาบาตเพิ่มขึ้น นะครับผม อันนี้ผมก็จะเซตเป็นธรรมดา 2 ใบนะครับ 2 3 4 5 มันจะเป็นอุกกาบาต5ลูกพอดี แต่ถามว่ากด5เลยไหมก็อาจจะยังก่อน <laughs> อาจจะค่อยๆไปครับผมแล้วก็ ใบแรกปุ๊บเข้ามาชาร์จไหม อันนี้เราก็ต้องดูก่อนครับว่าเราจะมีเรื่องใช้ soul ไหมครับผม อย่างตอนเนี้ย ผมมีตัวนี้แสดงว่าผมต้องใช้ soul 2ใบ อันนี้ผมมี soul 1ผมก็จะชาร์จ สัก1ใบก่อนปุ๊บ โอ้โห นี่แค่ชาร์จ1อะเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็เลือกจั่ว1ครับผม โอ้เศร้า แล้วผมชาร์จไปอีกใบหนึ่งเลยกัน เพราะว่าต้องใช้เยอะครับ แล้วก็จั่วอีก1ใบ โอ้โห พี่ก็เกิน <laughs> พี่ก็หาคอนเทนต์ให้ผมไวเกิน โอเค แล้วก็ call ไปที่ครับเมื่อลงสนาม soul blast 1ครับ แล้วก็สามารถเอาอุกกาบาตจาก drop zone นะครับ มาเซตได้ อันนี้ผมก็ทิ้งไว้ตอน ช่วง ride phase นะครับ ปุ๊บ เซต อันนี้ก็สามารถ soul charge ได้ผมไม่ soul charge ละแล้วก็ call อีกใบครับ soul blast 1โอ้ปวดใจ <laughs> แล้วก็ใช้อีก1ใบครับผม ตอนนี้อุกกาบาตผมก็มี 1 2 3 4 5 6 7 มี7ใบแล้ว อ่ะ แล้วอันนี้ในมือผมมี Persona แล้ว turn หน้าผมสามารถที่จะแปะ อุกกาบาตได้ แล้วก็มีอุกกาบาต2ใบ แถมยังมีตัวน้องที่สามารถดึงอุกกาบาตเข้าสู่ Order Zone ได้ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมอาจจะ ถอด5ใบเลยครับผม ทีนี้ก็ใช้ skill van ครับโจมตี counter blast 1แล้วก็ถอดอุกกาบาตตามเพช่องผมก็3 4 5ไปเลยครับผม ถอด5ใบไปเลย ตุ้มตาม <laughs> อันนี้เราก็จะ ยิงบอร์ดเขาได้5ใบเลยครับผม ถ้าเกิดเขามีเต็มบอร์ดนะ บอกเลยว่า0,000 แปลว่าเข้าใจความรู้สึกของไดโนเสาร์เลยครับพี่ อ่ะ แล้วก็ van บวก 15,000 บวก1 cri ครับผม trigger ทำงาน2ครั้งครับผม สมมติอันนี้ เขามี rear guard แค่2ใบ ตอนนี้ก็จะบวกแค่ 5,000 5,000 นะครับ มันไม่ถึง3เนาะ อ่ะ นี่ก็ได้เช็คที่ไปครับ ได้เช็คครับผม heal อ่ะ อันนี้ก็ทำงาน2ครั้ง เราก็สามารถ heal ได้ สมมติอีกฝ่าย damage 2เท่า1แล้วกัน อ่ะ สมมติอีกฝ่าย damage 1เราก็ heal ก่อน แล้วก็ 10,000 ให้ตัว สมมติผมให้ตัวนี้ อันนี้ก็เป็น 28,000 แล้วก็ทำงานอีกครั้งครับผม ผมก็อ่ะ heal ได้ แล้วก็บวก 10,000 อีก1ครั้งครับผม แล้วก็ second check ครับผม คีโอ้โห มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> ตอนเล่นจริงไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> ผมก็ให้พลัง2ข้าง ข้างละหมื่นหมื่นเลยครับ แล้วก็สมมติเขาไม่การ์ดผมก็คีให้ van นะผม แล้วก็คีให้ van ก็กลายเป็น4 damage แล้วผม เขาก็จาก1ไป5เลยครับ อันนี้ก็ล่อแร่เลยครับ เพราะว่าได้ทีเดียว <laughs> คีทำงาน2ครั้งนะ อันนี้ก็เป็น 38,000 ครับตี แล้วก็ 38,000 ตีอีกทีครับ นี่แค่รายแรกก็จะปิดเกมได้แล้ว ปิด turn พร้อมกับมือ 8 ใบครับผม0 damage โห เอาเรื่องอยู่นะ แล้วเขาจะตบตีอะไรยังไงเราปล่อยครับสุดเขา retire เราแล้วเขาตีปาบคีพลัง van ครับ คีพลัง van ครับโอ้โห front พลัง van ครับ <laughs> โอ้โหจั่ว front ด้วยโอเคอาทีนี้เราก็ทำการ Persona Ride ครับแถวหน้าบวกหมื่นแล้วก็ skill ครับเมื่อลงสนามช่อง van สามารถเอาอุกกาบาตจาก deck มาเซตได้ทีนี้ก็ดูครับมีอุกกาบาตปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมจะปิดเกมเขาละก็ใส่เต็มเลยครับอุกกาบาตอย่างนี้2ใบเลยเซตไปเลย อันนี้ผมก็จะไม่ได้ soul charge หรือไม่ได้จั่วอะไรนะผมเพราะว่าตอนนี้ soul พอที่จะเล่นแล้ว ผมก็ลงน้องเกรด3ครับผม soul blast 1ครับผม สามารถเอาอุกกาบาตจาก drop มาติดได้ ปั๊บ แล้วก็ ชาร์จไหมผมขอดูตัวเล่นก่อนตอนนี้ไม่มีตัวเล่นที่ต้องใช้ soul อะไรนะครับผมก็จะไม่ชาร์จแล้วผม แล้วก็ลงมาอีกใบหนึ่งปุ๊บถอด1ชาร์จ1แบบนี้ โอเค แล้วเราก็ set order จากมืออีกหนึ่งใบครับผมเป็น2 3 4 5 6 2 4 5โอเค อันนี้ก็เป็น5ถอดได้5แล้วครับอันนี้ก็จะ van ตีครับผม แล้วก็ counter blast 1ครับผม เขา counter blast อุกกาบาตดีกว่า แล้วก็ถอด5ใบครับผมใบนี้เมื่อลงสู่ drop zone ก็จะบายครับผมเท่ากับว่าผมยิงอีกฝ่ายได้3ตัว ปึ๊บ พอยิง3ตัวตัวนี้บวก 5,000 บวกคีครับผม vanguard บวก 15,000 บวก1คีครับผมโอ้โห โหดมาก <laughs> vanguard ตี 38,000 2คีครับผม trigger ออกผล2ครั้งครับ ดูเดือดมากเลยนะ <laughs> ได้เช็คครับผมไม่มีครับผม second อ๋อมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> มันก็จะซึมเศร้าอย่างนี้นี่เอง โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็น 18,000 28,000 28,000 2คีครับผมแล้วก็นี้อีก2คีครับผม ก็จะเล่นประมาณนี้ครับผม แล้วก็ turn หน้าก็กาดเขาด้วยมือ7ใบครับ นี่ก็เป็น trigger หมดเลยสามารถมี PG ด้วยแล้วก็ตัววนออเดอร์ครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้แต่ turn หน้าถ้าเกิด สมมติเรากาดเข้าไปหมดเลยนะ turn หน้าเราจั่วหนึ่งมาเรา ไม่มีตัวเล่นแล้วก็ไม่มี soul เราก็เล่นแค่ตีแล้วก็ counter blast หนึ่งครับถอดอุกกาบาต โอ้มันหลุดกล้องหรือเปล่าถ้าหลุดกล้องขอไปครับถอดอุกกาบาตเป็น5ใบแล้วก็ได้ผล2ครั้งครับผมปึ๊บปึ๊บโอเคครับผม <laughs> ก็แล้วแต่ดวงคนได้ครับผมถ้าคนได้คมๆก็เป็นเด็กที่น่ากลัวมากครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ แนะนำ combo แบบรวบรัดครับผม ต่อมาก็เป็นสาธิตการเริ่มเล่นแบบเต็มเกมให้ดูครับผม อันนี้จะเป็นสาธิตของการเริ่มเล่นก่อนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับอุกกาบาต deck นี้ก็จะเน้นไปที่การ control อุกกาบาตให้ไม่ขาดช่วงครับเวลาเราโจมตีหรืออะไรเงี้ยนะ หลักๆก็คือเก็บ Persona แล้วก็เก็บออเดอร์ไว้บนมือก็ได้ครับผมส่วนตัววนออเดอร์อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ แต่ผมก็จะเปลี่ยนไปก่อนนะอันนี้เปลี่ยน2ใบครับผม <laughs> ขึ้นเยอะไปไหมเนี่ย แต่ก็โอเคได้ครับ เพราะว่าอุกกาบาตเป็น set order เกรด2เนาะ เราสามารถเซตน้องไปตอนที่เราเกรด2ได้เลย โอเค deck นี้บทจะเล่นไม่ยากก็ไม่ยากครับ แต่บทจะไม่มีเล่นก็ไม่มีจริงๆ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงเหมือนกันครับ ถ้าเกิดอุกกาบาตเราไม่ขึ้นมือนะ อันนี้ผมก็ทิ้งมือเลย1ใบ ride เกรด1ครับผม อันนี้เมื่อลงสนามครับในช่อง van เปิดการ์ด7ใบหยิบอุกกาบาตกี่ใบก็ได้ขึ้นมือ 4 5 6 7อ่ะผมก็อาจจะหยิบ2ใบเลยปึ๊บเพื่อเป็นการรีดกองด้วยส่วนหนึ่ง ครับ ไม่ค่อยกลัว deck เอาครับเพราะว่าเรามีตัวน้องเกรด2คอยวนอุกกาบาตให้นะ แล้วก็ใช้กองได้อย่างเต็มที่แล้วผ่าน turn ครับผมไฟตีมาปล่อยครับ front trigger จั่ว1เข้า turn แล้วก็ที่เล่นมาปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ก็คือตัวตีด้านข้างครับผมเวลาโดน retire หรือเวลาทำให้บอร์ดเราหายไปอ่ะเรา set board ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าตัวเล่นเรามีน้อยเนาะ อ่ะ แล้วก็ทิ้งอุกกาบาตไปอีกใบหนึ่งเลยก็ได้ครับผม อันนี้ผมทิ้งใบนี้ไปแล้วกันอ่ะ ride เป็นเกียร์2ครับผม เอ้ยแต่ turn ที่แล้วเราก็เซตอุกกาบาตได้เลยนะแต่นี่ผมไม่ได้เซตไปนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ผมก็เซตอุกกาบาต1ใบปุ๊บ อันนี้ก็สามารถ soul charge ได้แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรใช้ soul นะผมก็ยังไม่ soul charge ผมแล้วก็ตีเลย1 drive ปุ๊บไม่มีอะไรเขาผ่าน turn ครับผมเอาตีมาเกียร์3เอ๊ะเขาเกียร์2อยู่ตีมาโอเคเขา turn เรา stand draw โอเคครับก็ได้เวลาฮีโร่ <laughs> ก็อาจจะทิ้งเป็น ตัวนี้ไปก่อนเพราะว่าเรา ไม่มีตัวที่แบบวนอุกกาบาตได้นะครับตอนแรกคิดว่าน้องน่าจะขึ้นมานะแล้วก็ ride ไม่ได้ ride จากมือเนาะ <laughs> ride จาก ride เลยครับแล้วก็ skill อันนี้ผมก็จะแปะอุกกาบาตธรรมดา2ใบนะเพราะว่าต้องการที่จะจั่วหาตัวมาเล่นนั่นเอง อันนี้ก็จะเลือกตามสถานการณ์ได้ครับถ้าเกิดตัวเล่นเราครบเราก็อาจจะเป็นอุกกาบาต2ลูกทีเดียวเลยก็ได้นะ แต่ตอนนี้ในเกมนี้มันขึ้นมือผมมาหมดละ <laughs> ผมหยิบขึ้นมาหมดละอ่ะก็เลือกได้ว่าจะ soul charge ไหมอันนี้ผมก็มี soul เยอะครับก็เลยจะไม่ soul แล้วก็เลือกที่จะจั่วการ์ด1ใบอีกลูกครับจั่วอีก1ใบ <laughs> เองอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเองจะทำกับเราเกินไปแล้ว <laughs> แล้วก็ set order ผมอุกกาบาต2ลูก อุกกาบาตชนโลกนั่นเอง ทีนี้ก็ดูอุกกาบาตก่อน อ่ะปุ๊บ2 3 4 5โอเคตัวนี้ก็จะตีแรงละ คอลงไป แล้วก็เล่นได้2เลนนะผม ก็จะเอา vanguard ตีนะครับผมแล้วก็ counter blast 1ปุ๊บอันนี้ผมก็จะถอดอุกกาบาตไปแค่3ลูกนะอันนี้นับเป็น2 1เป็น3ทำให้ตัวนี้ผล trigger ออก1เท่าแต่ตัวเองบวก 15,000 บวก1คีครับผมก็เป็น 28,000 2คี แล้วก็ twin drive ผมปุ๊บเกียร์3เฮ้ยมาดีคีครับคีพลังขวาเลยอะไรอย่างงี้ อาจจะเขาไม่การนะเขาจะโดนเป็น3 damage เท่ากับว่า turn ที่แล้วเขาโดนตีไป1 damage รวมเป็น4 damage นะครับเราก็ตีเขาต้องกันอารมณ์ประมาณนี้ครับผม คือตอนเจอนี่ แนะนำนะครับถ้าเกิด เราไปเล่นแล้วเราเจอเขาหรือว่าคนที่ไม่เล่นแล้วมาดูวิธีการรับมือก็กำ PG แน่นๆครับ <laughs> กัด PG ไว้แน่นๆเลยโอเคอีกฝ่ายตีมาสมมติเราปล่อยเป็น C dam เราอาจจะการ์ดซะหน่อยเป็น perfect guard ครับผม อันนี้มันมีตัวเล่นอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็อาจจะทิ้ง keep เลยสมมติเธอน่าจะปิดเกมเลยเนาะแล้วก็ไปให้หมดเลย โอเค ทีนี้เขาเดินรับ stand ครับ draw ก็ persona ไปเลยครับผมปุ๊บแถวหน้าบวกมือจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ skill van ครับผมเมื่อลงสนาม ก็อุกกาบาตครับผมมาเซตยิงก็เซตอีก2ใบ ทีนี้ ถ้าเกิดกองเราเหลือน้อยอ่ะเราอาจจะดูแบบการออก trigger ได้แบบว่าสัดส่วนของ trigger มันเป็นกี่เท่าของ deck ถ้าเกิด trigger มันอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วใน deck เราก็อาจจะเลือกจะไม่จั่วก็ได้ครับผม ในกรณีกองน้อยหรือมีเวลาเล่นอะไรนะครับก็ฝึกเล่นอย่างนี้ก็เป็น เหลี่ยมที่ดี ให้ผมลองจั่วก่อนหนึ่งใบเฮ้ยนะได้ใจจั่วอีกหนึ่งแล้วกันอ้าว ก็ <laughs> จะประมาณนี้เนาะคนเรา โลภไปโลภ set order ครับผม เราก็ call ใบนี้ลงไปเลยตัวตีปุ๊บ soul blast หนึ่งครับผม soul blast สามารถเอาอุกกาบาตอันนี้ผมทิ้งในตอน ride line เนาะสามารถมาติดได้เหมือนกัน ผมก็ติดอันนี้เลยเพราะว่าผมจะ ปิดเกมเขาละผมจะถอดอุกกาบาต5ใบ แต่ข้อเสียของการถอดอุกกาบาต5ใบด้วยการ์ดใบนี้คือเราได้ retire น้อยนะอย่างเช่นผม ถอยนี้เอาไปปุ๊บ3ใบถ้าผมยิงได้3ใบบอดี้ไฟแต่อุกกาบาตที่ผมถอดไปนับเป็น5ลูกครับผม ผมก็จะยิง5ลูกตู้มบวก 15,000 บวก1 cri ผล trigger ออก2เท่าตัวนี้บวก 5,000 แล้วก็โดน retire 3ตัวก็ cri บวก1ครับผม อันนี้ก็บวก 5,000 ถ้ามีอุกกาบาตรวมกัน5ใบอันนี้ครบแล้วแหละก็บวก 5,000 อันนี้ผม reorder กลับมาให้นะเผื่อว่าผู้ชมงงว่า ถอดอุกกาบาตได้ไงยังไม่ได้ตีนะ <laughs> แต่ใจความจริงก็คืออยากจะอธิบายเฉยๆว่าการยิงบอร์ดของอุกกาบาตอ่ะมันเป็นยังไงถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็1ต่อ1เนาะแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยมันจะได้รับ2แต่เขายิงได้1อยู่ดี โอเคครับผมแล้วก็เอา van ตีครับผม counter blast 1อันนี้ผมก็ถอดไป5เลยนะปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบวก 15,000 ผมอันนี้ก็โดนยิงไปแอคบวก 5,000 แล้วก็ถ้าเกิดโดนยิง3ก็บวก1 cri ครับผมอันนี้เป็น continue ถ้าเกิดเรามีอุกกาบาตอยู่แล้วมันก็บวก 5,000 อยู่แล้วนะ ก็ไปเลยครับ 38,000 2 cri ครับ trigger ทำงาน2ครั้ง ถ้าได้คีย์ก็สนุกแล้วทีนี้ป้าบโอ้โหบอด <laughs> เศร้าอยู่นะ อีกใบหนึ่งโชว์หน่อยโชว์หน่อย คีย์ครับผมก็ถ้าเกิด อีกฝ่ายเขาไม่กันคีย์ก็ทำงาน2ครั้งก็ให้ van ให้ van ไปเลยก็ได้ครับแล้วก็พลัง2ข้างอะไรอย่างนี้แต่สมมติอันนี้เขาการนะผมก็จะดูการปัดพลังไปอันนี้ก็ 18,000 28,000 38,000 48,000สมมติผมให้เขาตี 48,000แล้วก็โยนคีย์ให้หมดเลย บวกไปอีก 20,000 ปึ๊บ แล้วก็คีย์เพิ่มอีก2ครั้งตัวเองบวกคีย์1เป็น3คีย์เป็น4คีย์ครับผม อันนี้ก็เป็น 20,000 30,000 40,000 48,000ครับผม4คีย์โอ้โห โหดร้ายอยู่นะ <laughs> หรือถ้าใครไม่โยนคีย์สองฝั่งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับดูตามสถานการณ์ได้เลยแล้วก็ตีอีกทีนึงครับผมเกมของอุกกาบาตก็เล่นไม่ยาวครับผมอีก turn หนึ่งก็น่าจะปิดเกมได้แล้วผม เนี่ยครับแล้วก็คอยเลี้ยงอุกกาบาตไว้ให้เหลือมี3ใบมี5ใบอะไรครับแล้วก็คอยเช็ค soul ว่า soul เราพอที่จะจ่ายค่าคอร์สไหม ในเกมที่ผมไม่ได้จ่าย soul มากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น เราเล่นตัวนี้เข้าไปด้วย ตอนเซตอุกกาบาตครับเราจะต้อง soul charge เพิ่มนะครับผม อันนี้ก็ไป ฝึกบริหารทรัพยากรให้ ชำนาญครับผม ก็จะเล่นได้ไม่ยากครับผม สำหรับตัวผมที่เล่น deck นี้มาก็ไม่ค่อยเจอปัญหาในการ control ยากขนาดนั้นนะผม deck ค่อนข้างเล่นที่จะตรงไปตรงมาครับผมแต่อาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้พวกอุกกาบาตในการเซตอุกกาบาตครับผมบางทีเราอุกกาบาตเราหมดแล้วเขายังไม่ตายอันนี้คือเหนื่อยละ <laughs> อันนี้คือเราเหนื่อยเลยครับผม ก็จับประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck อุกกาบาตนะผมถ้าหากชอบก็ ฝากกดไลค์ หรือคอมเมนต์อะไรอย่างนี้เพิ่มเติมครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำมาครับผมส่วนถ้ามีคำถามตรงไหนก็สามารถถามมาได้เลยถ้าเล่นผิดตรงไหนก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมมาได้ครับผม เราก็จะพัฒนาไปด้วยกันนะครับผมส่วนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย